ฟ้าลั่นฟ้าบ่ลั่นก็บ่มีเขากินเลย
ก็ยากเนาะ
เอาพอกินแล้วก็ยากเลย นี่แหละ
เออ เขาก็เข้ามาแล้ว คนบ่ฮ้อนนะ แม่ก็ได้
ข่า ข่า ข่าหอม ข่าอ่อน ไปนึ่ง เอาไปนึ่ง เอาไปนึ่งกินกับอันอั่วป๋า ก็แซ่บเลย เอาไปซอยแล้วก็ไปนึ่ง กินกับอั่วป๋า อู้ นู่น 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 นู่น